การที่ปล่อยให้คน toxic มาทำลายความสุขในชีวิตแก คือการดูถูกบุญวาสนาที่แกได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แกฟังนะ ชีวิตมนุษย์เราเฉลี่ยมีแค่ สามหมื่น วันเองนะเว้ย แกจะยอมเฉียดวันที่มีค่าของแก ไปให้คน toxic มานั่งปั่นหัวเล่นหรอ ชาติหน้าถ้าแกเกิดมาเป็นต้นไม้ แกเดินหนีไม่ได้นะเว้ย แต่ชาตินี้แกมีขาแกมีสมองทำไมไม่เดินออกมาล่ะ วิธีจัดการกับคน toxic ไม่ใช่ว่าแกจะไปนั่งเถียงนั่งทะเลาะกับเขา เพราะแกไม่มีวันชนะคนที่ไม่มีตรรกะค่ะ วิธีที่ฉลาดที่สุดคือเป็นคนใจลายที่รู้คุณค่าของตัวเอง หนึ่ง ตัดได้ตัดค่ะใครที่อยู่ใกล้แล้วพลังงานแกตก ชีวิตแกพัง แกไม่ต้องไปคอยเป็นแม่พระโอบกอดเขา ตัดเขาออกจากวงจรชีวิตซะ เลิกเช็คโซเชียล เลิกรับรู้ สันดานเขาคือปัญหาของเขา ไม่ใช่หน้าที่แกที่ต้องไปคอยนั่งแก้ไข ถ้าต้องเจอเพราะเลี่ยงไม่ได้ เช่นที่ทำงาน ให้แกวางตัวเป็นหิน ใช่ค่ะ หินค่ะ สงบไม่โต้ตอบไม่ให้ค่า อยากปั่นอะไร ปล่อยให้เขาปั่นไป ถ้าแกไม่เต้นตามเขา เขานั่นแหละที่จะอกแตกตายไปเอง อย่าเอาคำพูดขยะของคนอื่นมาเป็นคัมภีร์ชีวิตของแก ใครที่ชอบดูถูกแก แกไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ มันคือกระจกที่สะท้อนปมในใจเขา เพราะฉะนั้น don't take it personal เกิดมาเป็นมนุษย์อันชาญฉลาด มีสมองมาให้ช่วยคัดกรองคน อย่าทำตัวเป็นถังขยะที่ใครจะเอาของเน่ามาทิ้งใส่ตอนไหนก็ได้ เกิดมาทั้งทีมีชีวิตไว้รักตัวเองและอยู่กับคนที่ทำให้แกเจริญขึ้น